ธรรมทั้งหมดที่มีอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นร่างกายของอาหาร ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีธรรมทั้งหมด อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของ ธรรมแต่ละธรรม กำกับบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา ให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของธรรม แต่ละธรรม เพื่อรวบรวมรักษา ธรรมแต่ละธรรม รวบรวมรักษาธาตุ ให้อยู่ในอำนาจกำลังของธรรมแต่ละธรรม ที่สามารถดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรม ทั้งหมดเกิดเป็นธรรมของตนเอง ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริง ของคนสัตว์สิ่งของ เป็นตัวตนที่แท้จริงของ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ทุกท่าน เป็นตัวตนที่แท้จริงของคนสัตว์ สิ่งของ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ จากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ แยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ ให้เกิดเป็นการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ สร้างเลี้ยงรักษาเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ มาจาก ทำกิเลสทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลสรวมเป็นกระแสธรรมกิเลส เดินทางรุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ เป็นไปตามอำนาจของธรรมกิเลส ให้ธาตุเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ธรรมกิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้ธาตุ ที่ประกอบเป็นร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ในอำนาจ กำลัง ของเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรมกิเลส ให้ธาตุ ที่ประกอบเป็น ใจ วาจา กาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส เกิดเป็นอบายภูมิ เป็นภพ ภูมิ เป็นพื้นที่เป็นสถานที่ ให้กับธรรมกิเลส ที่เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา ไม่เมตตา ไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา ที่เป็นความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส ที่แยกแตกต่างจากธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้าง เลี้ยงรักษา ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทาง ไหลเวียน รวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นมาตรฐานปกติ ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็น เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทางไหลเวียน แยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทุกธรรม ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตัวตาดูแลนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ทำงานหน้าที่อาชีพ ที่แท้จริงสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน เป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรม ทุกธรรม ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตาม ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียน ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งตำแหน่งละเอียด ตำแหน่งหยาบ ที่เป็นธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ทุกตำแหน่งทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในจักรวาลมนุษย์ ที่เป็นความหมายของโลกมนุษย์ นรก โลกัน ที่มีร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นร่างกายของอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จักรวาลมนุษย์ อยู่ใกล้ นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากกว่า จักรวาลเทวดา จักรวาล รูปพรหมจักรวาลอรูปพรหม จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม จักรวาลมนุษย์ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้ ทำทุกธรรม เดินทางไหลเวียนรุกเข้าหา ซึ่งกันและกัน เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมแต่ละธรรมเกิดเป็นธรรมของตนเอง เป็นโอกาสให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ธรรมกิเลส ธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุเพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตามกำลังอำนาจ ของธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้อยู่ในกำลังอำนาจของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา ได้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการสร้างเลี้ยงรักษา ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้า รู้เห็นธรรมทั้งหมด ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างเลี้ยงรักษาทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ อาหารชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ซากคนสัตว์สิ่งของไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่อาหารไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ยารักษาโรคไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่กำกับบังคับควบคุมให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน หลับ ไหล ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ชีวิตเป็นยังอยู่ทุกระทมสมสาร กิเลสกำกับบังคับควบคุมให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงครามทำลายล้าง เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นพืชแร่ธาตุ ที่เกิดจากการขาดแคลนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการรวบรวมรักษากิเลสไว้ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้เกิด ไสยศาสตร์ไสยเวทคุณไสยเดรัจฉานวิชา บูชายันคนสัตว์สิ่งของเกิดมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษทำกิเลส สร้างเลี้ยงรักษาให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้หลับไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทเป็นคุณไสยเป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายันคนสัตว์สิ่งของเป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ รวบรวมรักษาซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร เป็นโอกาสให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ